แบบนี้สิจ้า
เบิ่ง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 พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยพุ่นนะ พี่น้องมึงแล้วนี่
เอาเลยได้อ่างนี้
ปาด
นี่ สุดยอดไหม
พี่น้องมึงพุ่นนะ
ดู บาทเดียว
ปาด
โอ้
หลายขนาดเอาเท่เท่เท่ปะต๊อบ
ฮือ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อม ออนิวชาแนลเช่นเคยครับ วันนี้บ่าวต้อมกับทีมงานสายจวดวันนี้เรามาใส่กุ้งพี่น้อง ใส่กับดักกุ้งฝอย แต่วันนี้บ่าวต้อมกับทีมงานสายจวด มามืดเลยพี่น้องเอ้ย สายจวด
สวัสดีครับ
โอ้ กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
เตรียมอุปกรณ์
เตรียมอุปกรณ์ เราใส่ในหนองพี่น้องเอ้ย มืดเลยพี่น้อง มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเราค่อย ไปลุ้นไปรอดูตอนใส่ดีกว่าพี่น้อง แต่ตอนนี้บ่อต้อมใส่ไปสองหลังนะ บ่อต้อมพามา อันนี้กับดัก
อุปกรณ์การใส่
กับดักที่เราทำเอง
หลายหลังแน่เนาะ
ตัวนี้ไอตัวนี้เราพามากี่หลังแมน
พาหมด
แปด แปดหลังไหม
สี่ อันนี้แปดอันอันนี้แปด
แล้วก็เป็นตะข่ายที่บ่อต้อมซื้อ
หก
หกหลังแต่บ่อต้อมใส่ไปสองใส่แล้วสองเดี๋ยวบ่อต้อมค่อย ใส่อีกที ไปใส่จวดไปใส่ก่อน
เดี๋ยวปิด ก่อน มาแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปรอตอนใส่พี่น้อง เราดูตอนใส่ ไปพี่น้องเราตามใส่จวดไป ดูกันใส่ต่อ มัดไว้ทำไมใส่จวด
กลัวหลง
กลัวลงอ่ะ
ครับ ยัดหลงพี่น้อง
อันนี้ของแมนใส่จวดนะพี่น้อง เรามากันมืดเลยเนาะแมนเนาะ
ครับมามืดละมึน
ไปใส่ตรงไหนต่อ เราใส่จวดที่มันจากน้ำก่อน เดินไปงูเนาะ มืดพี่น้องเลยมามืดตึ๊บเลย นี่ของสายจวดหลังที่สอง อันนู้นก็ อันนู้นก็ใส่จวดพี่น้องโน่โน่ กำลังใส่อยู่เนาะพี่น้อง กำลังใส่อยู่ แยกกันใส่พี่น้องเอ้ย นี่อันนี้แมนกำลังใส่อยู่ นี่ของบะต้มอยู่ ของบะต้มอยู่ใส่วะ นู่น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 ของบะต้มอยู่พูน เลยมาเลยพี่น้องโผล่โผล่บะต้มใส่ไปสองหลัง ไปทางไหนต่อ
นี่
ข้างหน้านี่บ่ ไปเราตามไป
นี่สลาย
เดี๋ยวเรา ค่อยมารอลุ้นกันดีกว่าเนาะ เนาะแมนเนาะ
อืม
ตอนที่เรา ยามกันตอนเช้าเนาะ
ครับนั่นเลย
อันนี้ก็เดี๋ยวพ่อต้อมขอตัว ไปใส่กับดักที่เหลือก่อนพี่น้องเดี๋ยวตอนเช้าเรามาลุ้นกันว่าได้หลายหรือได้น้อย ได้สำใดเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีพี่น้องเอ้ยวันนี้ วันนี้ป้าต้อมมันพามามาใส่มืดจัด ก็มาลุ้นกันพรุ่งนี้เลยพี่น้อง
เช้าแล้วจ้ะพี่น้อง
ผมที่จะเก็บผักบุ้ง
มาลุ้นกันจ้ะ ว่าหมานหรือบ่หมานเนาะ
ปลาดูสะลุง
ไม่ยัง
ดูนะ
ไม่ยังบ่ต้อม
กุ้ง เห็นไหม
ใส่ใส่มามามาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง มึงใส่จวดกะเก็บผักบุ้งพี่น้องพุ่นนะ
ว้าย
ปาดหมานขนาดเลย <laughs> เบิ่งพี่น้องพี่น้องหมานข้นาดพุ่น
โอ เฮ้ย
ปาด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 มามา
อย่างนี้นะแม่
แบบนี้หมานขนาดเลย
แบบนี้แม่
ใส่จวดมาเบิ่งดูนี่หลายขนาด
จริงไหม
ปาดพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
วันละวา ยอด
สกอเห็นสกอเห็นพี่น้องเอ้ยหมานขนาดเลยว่ะต้อง
เดี๋ยวเอาเนี่ยเอาก่อน ยอดยอดถ่ายเลยดิ
มือพี่น้อง พูดนะ บ่ต้องปาด
แบบนี้สิจ้า
เบิ่ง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 พี่น้อง
อุ้ย
โอ้ยพูดนะ พี่น้องเบิ่งนู้นนี่
เอาเลยไปอ่านนี้
ปาด
นี่ สุดยอดไหมดู
พี่น้องพูดนะ
บาทเดียว
ปาด
โอ้
หลายขนาดเอาเทเทเทบ่ต้อง เทเทโอ้ยหมานหมานพี่น้องเอ้ยมานี่
วันนี้บอต้อม
หมานขนาด
มาดวลกันได้
<laughs> บ่ดวนกันติ
กับสายจวดเลยดวลกัน
เอาเอาเอา
อืมรวมกันครับ
อาจจะยังเก็บผักก่อนใส่จวดให้ก็ได้
ให้ใส่เจ้าเก็บผักก่อนนี่มาต้ม
มึงพี่น้อง บาทเดียวพี่น้องมึงนะแม่ปาดโถหมานขนาดบ่ต้อมมาเนี่ยหมานหมานหมาน
ข้าวเย็นๆหนาว
นะอากาศเย็นจ้ะตอนเช้าเนาะ
อากาศเย็น
มาใส่เมื่อคืนเนี่ยบ่ต้อมสาวลุงบ่ได้มานำจ้ะเมื่อคืนเนี่ย
บุ้ยมืดแล้ว โอ้ยแตกโคบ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 
ปลาเอาออกไหม เอาออกไหมปลากระดีนะ
เดี๋ยว
ปลากระดีเอาก่อน
ปลากระดีเขา
บาทเดียวพี่น้องบาทเดียว
ถ้าปลาปลาเออปล่อยปลากระดีก่อน
ไป ไปรุ่นกันต่อจ้ะพี่น้อง
เดินไปเลย
เบิ่งไป
เดือดไปครับ
โอ้
ยังคืออะไรล่ะ
พุ่นนะสายจวดนี่หา หาของกินแต่เช้าขนาด ผักบุ้งพี่น้องไว้ตำหุ่งโอ้ยคือสิคะมีแน่สายจวด ใส่บ่มีขี้เหนียวใส่จวดมีแน่ <laughs> ใส่จวดบ่มีพี่น้อง
วางเปล่าเอาเก็บเอา หันอาหารดี
บ่ใส่ป่าเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
อาหารดีเสร็จเลย
ไม่อยากอาหารเลย
หัวอาหาร
โอ้กระละลายแล้วใส่จวด
อ่ะ โอ้หัวอาหารก็บ่มี
โอ้มันละลาย
บ่มีจักโตแล้วบ่
มีอยู่มันบ่กี่ตัว
<laughs> เอาไปไปไป
เอาไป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 
ไปรุ่นกันต่อพี่น้องอันนี้บ่มีของใส่จวดแพ้แล้ว
สั่นลงนะแม่
แพ้บ่ต้องเลยพี่น้อง ใส่อ่าง
ดี
เบิ่งเนาะ
คิดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ของบ่าวต้อมอันนะฮะได้นำหนึ่งแต้มได้พี่น้อง มีแน่ ยิบขึ้นมาเลยแม่ยิบขึ้นมาใส่อ่าง มีบ่
นี่บ่ นี่ดิจ้า
ถืออยู่เนาะ ถืออยู่พี่น้องถืออยู่นี่เด้
ถึกอยู่ถึกอยู่ครับพี่น้องนะ
มาเด้ เต้นดองเด้งดองเด้งอยู่พี่น้องพุ่นนะโอ้หมาหน้าหนาเลยตัวนี้
ตัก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 นี่
เอาแม่จะเพิ่งเทสิ
อายเขาหลัง
โอ้แสดงว่าบ่หลาย ทีมงานสายจวดอายเขาพี่น้องพุ่นว่า ไปไปเอามา
เด็กกูทำอะไรไหม
ไหน
ไว้นี่แหละ ใส่จวดเลย
บ่ถึกบ่โอ้ยคือไปตั้งเบนนั่นน่ะ
ถึกเลย
ต้องเอาผัก
แบบนี้เลยมันได้
แม่นบ่ เอ้ยก้อยก้อย
ยามของพระเจ้านะ
นี่ได้
ไม่ต้องแมน เดี๋ยวยำเอง ต้องเลย
มีแน่
นี่
เอาของเจ้าของเลย
บ่ถือหลายปานใดตั้งพอหันบ่อันนี้
บ้าถึกเลย
อันนี้ถือหลายกว่านี่
บ้านี่ดิ
ถืออยู่บ่
ถึกเลย
อันนี้ถือหลายกว่าพุ่นนะพี่น้อง
คุณน่ะเต้นตบตบตบอยู่นี่
อันนี้ถือหลายกว่าแล้วจ้ะใส่
คุณน่ะ
นี่ก็ถือคือกันเนาะนี่ก็ได้
โอ้พี่ ถึกเลยตั้งหลายโห
เดี๋ยว
โอ้ คุณน่ะโอ้เต้นตบตบเด็ก
อันนี้หลายกว่าอันนี้หลายกว่าอัง
อุ้ยมันเข้าเหรอเฮ้ย
บ่เข้าบ่
อ่า
ต้องหาอย่างปิด
มาทีครับ
เอาเทเท เทเทมา
นะครับ เด้
ถือกว่าเนี่ยอันนี้ก็ถืออยู่พี่น้อง
นี่ก็ได้ บ่
อืม
ล้างผมไหมคุณน่ะ
ถืออยู่
หัวอาหารนี่ เออบุล้างหัวอาหารดิ เอาละ ไปช่วย
มีตัวเมื่อกี้เรามาเนาะบ่ต้อง
ล้างละ เท่ๆตัวนี้
ขนาดแบบนี้เลย
ล้างโลล้างโลตีไป
มันเป็นบางอันเลยนะธรรมดา
เอาไม่ได้เอามามา เอามา
อ่ะอ่ะเท
ไม่ใช่มันเสียดายมันนี่
กุ้งกับบ่หมด
จะได้เนาะ
หน้าเพิ่นนี่ก็ได้
ได้บ่หลายจ้ะอันนี้ก็ได้ มีตัวเดียวมีหลังเดียวเนาะบ่ต้อมถือหลาย
เทบ่หมดเมื่อกี้
โอ้ยมัน
นี่ได้แล้วครับ
นี่นะ
เอายังบ่หมดเอาไว้นี่ก่อนยากมาไปเอา
ยังเลือดไหลหลังอยู่ด้วยครับ
กุ้งเต็มเลยดิ
อันนี้ พี่น้องลายอยู่เด้ตัวนี้เนาะ
ครับน่าสายจวดเลย
เอาเทเท
หัวหน้า
ลายอยู่ตัวนี้
โอ้ครับมึงนู้ครับ
แม่เต็มเลยเหรอ
ลายอยู่ตัวนี้
อืมมีแต่ตัวสวยๆนะครับ
ไป ไปยามกันต่อ
ไปต่อไปต่อ
ได้อยู่บ่หลายแต่ก็พอได้
เนาะ
ผสมกันเนาะ ตรงนั้นก็มีอยู่มีบ่หลายปานใดเนาะบาทเมื่อกี้เนี่ยหลาย อืมหลังที่สองหลังที่สามเอาบ่ต้อม ได้อยู่หังบ่หลายปานใดพี่น้องบาทแรกหัง บาทแรกแข่งมันได้หลายเนาะบ่ต้อม
ยอดก่อนเลยนี่
ตัวนี้ก็ได้อยู่จ้ะพี่น้อง ถึงเนาะบ่ต้อมเนาะ
มันอยู่มันอยู่
แต่ว่าบ่เท่าบาทแรกหลายกว่า
ปอดเลขปอตัวจนจะลงปาดตัว
ฝั่งนั้นบ่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ ไป
นะครับโอ้ ตอนเช้าก็ได้แล้วครับ ตอนเช้า
มีแน่ แมน ของไผอันนี้
ไปจวดนี่แหละ
ถือเลยพี่น้องของสายจวดของพี่น้อง <laughs> ได้อยู่เอามาแกะเท เอาเอาเทเท ผลได้หลายอยู่เลยพี่น้องมา
โอ้น้ำอุ่น
เอาอีกคือขาดละแม่นเลย พี่น้อง ปาดได้หลายขนาดเลยพี่น้อง
บ่ได้ ยืมของเรา
ดอกบัวพี่น้องหัวเช้าเช้าเนาะ สวยขนาดเลย
เช้าดอกบัวกำลังบาน
อ้าย งามขนาดดอกบัวพี่น้องนะ นี่ถือบลายจ้ะพี่น้อง หลายขนาดเลย
มันแรกแหกมัน
<laughs> หมานหมานหมานอันนี้ก็หมานแล้วบ่ต้องห้อมปุ่นนะ ปุ่นไหนพี่น้องหลายเลยจ้ะหลายขนาดเลยรอบนี้เนาะ เต้นดองแดงดองแดงเดี๋ยว นี่
เราเก็บนี่สิมั้ง
ก็หลายเลยพี่น้องปุ่นนะ พออยู่พอกินเลยเนาะนี่หัวเช้าเช้าโอ้ยก้อยพี่น้องเค็ดกุ้งเต้นดองแดงดองแดงเลยแหละ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้สนิทจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่ต้องมี channel ในเด้อจ้า ไปฟ้าวไปเฮ็ดงานทีมงานสายจวดเฮา
ไปวันนี้
ครับ
ครับ